กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ สาม ขอบคุณค่ะ
มารอรับด่วนพิเศษ สี่สิบสี่ นะครับกำลังเข้าสถานีบ้านโป่ง ตามเวลานะครับจริงๆมาก่อนเวลา สองสาม นาทีด้วย แต่ว่าเป็นขบวนที่มาได้ตามเวลา เรียกว่าทุกวันเลยก็ว่าได้ครับ เข้าบ้านโป่งตั้งแต่ตีสองนะฮะ กรุงเทพก่อนตีสี่ถึงตีสามสี่สิบห้านะครับถ้าจำไม่ผิด
โปรดทราบที่นี่สถานี บ้านโป่ง ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ